สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้ชวนมาทำข้าวคลุกกะปิค่ะ ทำน้ำพริกกะปิแล้วก็ผัดหอมๆ ทานอร่อย ได้คุณค่าสารอาหารครบห้าหมู่ เมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิค่ะ เริ่มต้นตำน้ำพริกก่อน เตรียมกะปิ มะเขือพวง กระเทียม พริกขี้หนู มะนาวค่ะ ดูสูตรได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ โขลกกระเทียม พริกขี้หนู กะปิ น้ำตาลให้ละเอียดนะคะ จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยค่ะ ตักน้ำพริกใส่ถ้วยแล้วค่อยปรุงรสด้วยมะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำต้มสุก คนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช ใช้ไฟปานกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ผัดกระเทียมจนเหลืองหอม เทน้ำพริกกะปิที่เตรียมไว้ แล้วก็มะเขือพวงลงไปผัดให้เข้ากันค่ะ จนมีกลิ่นหอม จากนั้นเราค่อยใส่ข้าวสวยลงไปผัดจนสุกนะคะ เติมน้ำเปล่าที่ล้างถ้วยน้ำพริกอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดไปจนกระทั่งสุกให้รสชาติเข้ากันทั่วถึง เสร็จแล้วก็ปิดไฟตักใส่ถ้วยเล็กๆ เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ วางเครื่องเคียง วันนี้ทานกับแตงกวา ถั่วฝักยาว ปลาทูทอดค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิ อร่อยกลมกล่อมหอมน้ำพริกกะปิ แล้วก็ทำง่ายมาก มาลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ